คลิปนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชายที่อายุ 40 บวกแล้วนะคะ แต่อยากย้อนวัยไปสัก 10 ปีนะ คุณผู้ชายที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นนอนไม่หลับตื่นขึ้นมาไม่สดชื่น ไม่กระปรี้กระเปร่า ไม่อยากลุกออกจากเตียงนะคะ ออกกำลังกายแล้วกล้ามเนื้อก็ไม่ค่อยมานะหยุดเล่นไปแป๊บเดียวก็คือกล้ามเนื้อลีบไปเลยนะคะ หรือบาดเจ็บจากการออกกำลังกายแล้วใช้เวลาพักฟื้นนานมากนะหงุดหงิดนะคนที่บ้านเริ่มกระซิบบอกว่าเอ้ยช่วงนี้หงุดหงิดง่ายสมองไม่ค่อยแล่นนะ สั่งงานลูกน้องหรือประมวลผลอะไรต่างๆเนี่ยไม่ดีเหมือนเดิม สมรรถภาพทางเพศเริ่มที่จะลดลง ไม่สามารถที่จะมีกิจได้ตามที่ตั้งใจนะการตื่นตัวตอนเช้าก็น้อยลงไปด้วยนะคะทำมาหลากหลายวิธีแล้วยังไม่ค่อยดีขึ้นนะคะ บางทีการเพิ่มฮอร์โมนเนี่ยอาจจะช่วยเหลือปัญหาของคุณได้ค่ะ ผู้ชายนะ เมื่ออายุเรามากขึ้นนะคะ ระดับฮอร์โมนเพศชายจะค่อยๆตกลงตามวัยนะ พออายุได้ 50 ปีเนี่ยฮอร์โมนนะคะก็ลดลงแล้วประมาณ 50% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้เรื่องต่างๆที่เราเคยทำได้ดีสดชื่นเหมือนสมัยหนุ่มๆเนี่ยเริ่มทำไม่ได้ดีเหมือนเดิม และผู้ชายหลายคนที่มาหาหมอที่คลินิกเนี่ยเขาบอกเลยว่าผมไม่เหมือนเดิม พออายุ 40 ปั๊บเขาบอกเลยว่า มันไม่เหมือนสมัยก่อนออกการที่เราเนี่ยเพิ่มระดับฮอร์โมนเพศชายนะคะ เข้าไปเนี่ยมีส่วนช่วยอย่างมากนะคะที่จะบรรเทานะอาการเหล่านี้ที่คลินิกนะคะ ก็มีคนไข้ที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นพวกเหนื่อยง่ายนี่แหละมาปรึกษาเยอะเลยนะหลังจากที่ดูแลกันไปก็สดชื่นขึ้นนะคะ คนไข้ที่กล้ามเนื้อมาช้านะก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้มากขึ้นกล้ามเนื้อมาไวขึ้น ออกกำลังกายเซตเนี่ยสามารถยกได้เพิ่มด้วยนะ รวมถึงคนไข้ที่สมรรถภาพทางเพศลดลงอ่ะดีขึ้นเยอะเลยสัก 30-40% นะคะ มั่นใจขึ้นสามารถกลับไปปฏิบัติกิจตามที่ตั้งใจได้คนที่มาเป็นคู่สามีภรรยานะ พอสามีดูแลเรื่องฮอร์โมนภรรยาดูแลเรื่องฮอร์โมนนะคะ กลับไปเนี่ยเขาเรียกว่าการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวน้อยลงเข้าใจกันมากขึ้น เพราะว่าใจเย็นกันมากขึ้นนะสุขุมมากขึ้น ไม่ค่อยหงุดหงิด ไม่ค่อยน้อยใจนะคะ ปัจจุบันนะคะการเสริมฮอร์โมนก็เป็นการช่วยนะในการชะลอวัยและเพิ่มคุณภาพชีวิตนะเหมือนกับการที่เราเนี่ยเติมวิตามินนะคะ เติมแร่ธาตุแล้วก็เติมฮอร์โมนจะมีการตรวจเลือดนะคะ เพื่อวัดระดับฮอร์โมนเพศชาย หมอจะดูฮอร์โมนรวมนะคะฮอร์โมนเพศชายที่ออกฤทธิ์ได้ดี และฮอร์โมนเพศชายที่ไม่ออกฤทธิ์ประกอบกับอาการก็จะดูว่าแต่ละคนเนี่ยต้องได้รับการดูแลแบบไหนนะคะ ต้องได้วิตามินแร่ธาตุแล้วก็ฮอร์โมนเสริมโดสมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างค่ะ ใครที่มีปัญหาต่างๆดังที่หมอได้กล่าวไปนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้ค่ะ